เออละห้องเจนี้គេ ដាក់ឡតនេះ
สวัสดีครับและนี่คือ สวนหลังบ้านนะครับ
ដល់ មកឃើញ ប្លែបប្លែប
นี
អាទៅភ្លេង ស្ដី
่ มะละกอก็
អើ
ออกลูกแล้วนะครับ
អើ
นี่
ហងទាឡាញ
<laughs> มีดอกไม้ด้วยนี่สวนดอกไม้สวยๆว่า
អានេះ ក៏ហងទាយ៉ាងស្ងយ
นี่ก็ละห้องยังคะแนนใช่ไหมจ๊ะ
អើនេះក៏អឺចអើទៀត
ว่า
ណែអាគេតក់ត្រៅទុកវាណា
ว่า
អើ
ดำเจ๊ ก็รอแมนปากการอแมน
អើបកាគឺកទ្រុង
เจ๊จ๊ะ
យកឡើយ ម៉េច
អើ
ยอมไหมจ๊ะ
ទ
เอาผักบอ
េ
นี่คุณยายนะครับมาเก็บผักสวนครัว
เครื่อง គេបេះ เอาเครื่องគេបុកតាំងពីព្រឹកឯណាគេថាឲ្យស៊ីគ្រឿងចាស់គេមិនបាននៅ
អើ
<laughs>
ក៏เลยស៊ីតាមគេវ៉ា
អើអញស៊ីគ្រឿងពីព្រឹកអីហ្នឹង
អើគេថាស៊ីគ្រឿង
អឺ
ពីព្រឹកដើគេថា
ងើស៊ីគ្រឿងពី ព្រឹកទៀតអើយអាងដក
คือนะ
ថារួយលហហ
บ่าชื่อไหมจ๊ะ
មកមកមក
จ้ะยอเองยออะไรหนึ่งแบโอ้ย
យក ឡើយ
នេះចាំ មកចាំងមកហៀខាងឯង
อ่า เกิดดา ถั่วนี่เตี้ยได้นี่
អើ
ถั่วแปบ
ចាំយកច្រើនអីយកសំណេះអីមក
เบ็ดตัวเลยแห้งตีกันเด็กว่าแห้งตีเลิกเตอเดิมแจเนาะ
អាផ្លែ ទៅជា គេក៏ ណែវ៉ែ មកគាត់
អត់ដាច់ អញអមចា
មកគាត់ ញាក់ចែវ
นี่
អឺ
ថង អី មកចាស់ ចែវ លុកលុកយ៉ាងណាគេចែវ
ចាំង ទៅចេ ថោ អឺ
เกิดอะไรมันแจ๊แจ๋ว
នេះ អា
កូនគុំ ចេះ ចែវមក
រៀក គេ ផ្លែទៀតឡៅ
จ้าบอลนะจ๊ะ
ធុកបើ ធុកបើអើវម៉យ អស់ដើមផង
อืม
បែប ទៅភ្លើជិះខងទៅឡើយ
แล้วก็ เจอข่าวเคลื่อนที่ข้าวก่อน
អើឆ្ងល់មិនចងាយ
เจอข้าวจัง
ចែវថៅច ងាយ
เช้า
เออ
เช้าจะไงมั้ยจ๊ะ
អើ
พอฮะนะ
រត់ណាក់ ថ
เฮ้ย
จะให้แต่เอง
<laughs>
ណាក់ឡាក៏
มึงเปียกกินเจลความขึ้น
ទេ
อืม
កូនអីមិនចេះចែវម្លុកឃើញថា
เออคือยังทานข้ายังเนี่ย
អឺ
ไปเดินก้ำเจลอ่ะกิ๊กก้ำเจล
ก็น่าจะแจวมึง เบมันเคยแจวดึงเอ่ยมั้ง
อืมเราคือเจลหรอก
ក៏កែវ
เกิดอันนี้ห้องไหนนี่แบย่ออ่ะจ๊ะ
អឺ
เออ
เอ่อ
ម្ចាស់ ឯណាបែ ពពឿយ
มึง อืม
บ่าแกวสุดได้นี่ภาษาเขมร
คือเปื่อย
ពពឿយ ពពឿយពពឹស
เปื่อยอ๋อ
อืม
អឺអានេះបន្តិចអានោះបន្តិចក៏បាន
บ้านอื้อ พอตี
អឺ
เอ๊ะอะไรนะ
แจวเท่านะเนาะ
រួយស្មៃឡា
เออถ้าก็ต้องจ้าเครื่องครัวคืน
ว่า เกิดสมัยก็เกิดราวก็เกิด
เออ วันเยี่ยวก็เกิด
บ่า
អើ
อันนี้ก็เกิดได้สมัยสมัยนะสมัยก็
ថា
เออ
เกิดได้นี่
ស្មៃក៏កើតនេះ បេះ ស្មៃដែរនេះ
นี่สมัย
เออ
สมัย
បែតង់ថ្មីបែតង់ លុកអីអស់
นี่คืออันนี้กี่เฮาหลอกสุดได้นี่ไหมจ๊ะนี่นี่กระเปือยปตี
ពទី
นี่ปตีก็เกิด
ទី ពទីធំ
บาเกิดมัด
កាត់គ្រប់យ៉ាងពវែងអើហើយ
นี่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 ไหมจ๊ะอันนี้จื้อนี่
មណៈគេក៏ កើត
ปตีก็เกิดก่อนปตี
អោប្រេហ៎ខ្សែល្អណៅ
นี่อันนี้ ตรวยละอไหมจ๊ะก็ที่ตรวยยศเต้นไร
ណែមកចាក្រែងជើងអស់រត់ទៅ
อ๋อบาจำมาแบ่งไงกรอย
ទៅ តែឯង
บา นี่ อันนี้คือห้องนี่
អត់ផឹកមក
ชายาอันนี้
លហុងគឺកតិដើម
กัดเจงละเวลาเกินก็เลยกัดเอาไปรถทำไม <laughs> ชายานี่นะ สมัยไอ้ก็เกิด เกิดมัด